โอเคฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับเรา มาถึงตรงเอ้ย ตรงนี้ ใช่หรือเปล่าไม่ใช่โอเค นะครับอุ๊ยได้ชุดว่ะชุดอะไร เฮ้ยมันเข้ากับมันเข้ากับชุดไอ้นี่มากเลยฮะไฟไฟคีเปอร์ของเราอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแล้วกันไททานไนช้างได้มาแล้วโว้ยโอเคไม่ใช่กำแพง <laughs> นึกว่ากำแพงล่องหน อันนี้เร็ว เออ โอเค สองสามเดี๋ยวนะโอ้โหเยอะมากเยอะเหรอเยอะเหรอเยอะ กลับมาที่ไฮวอลอีกแล้วไอ้ไอ้ตรงเนี้ยเฮ้ยพี่ พี่ชายด้วยมานี่เร็ว อืม เออ <laughs> ตุย ชึบผมไปดูข้างล่างก่อนมีอะไรไหม อุ้ยไททันไนช่อง เอ้ยอะไร โอเค แม่งมาด้วยจำนวน เอ๊ะเอ๊ะ ไอ้นั่นอะ เอ้ยกดผิด ไม่ใช่เดธนู ผมลืมใส่ธนูเดี๋ยวนะ ธนูจ๋า อยู่ไหนจ๊ะโอ้โหมาไงพี่ครับ เออเฮ้ย นี่เนี่ยเออ เฮ้ยเฮ้ย แม่งกิ้งด้วย <laughs> อ้าวโอ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งหันหันตรุสให้กูด้วยไอ้เหี้ย โอเค อู้ พี่เขาดรอปไม่เกรงใจใครพี่เขากิ้งไม่เกรงใจกูด้วยไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย อันนี่แน่กระแพงรับฮะท่านผู้ชมเราสามารถไปตรงนี้ อันนี้คือโอ้โห วิ่งมาเนี่ยชุดพี่เมื่อกี้นะฮะอันนี้ Sacred Boom Shield อันแน่กล้าแล้วอ้าว เอออ้าวนู่น เอ้ยยิงไม่โดนนี่ไงวะ นี่ยิงไข่ ยิงเอือ เออโอ้ย ใช้ยาไม่ได้ด้วยโอ้สภาพ โอ้ย เอ้ยโอ้ยแม่งโดนทุกดอกแล้วบอกหลบได้ไม่จริงนะครับ อีแน่ มามา เอ้ยขอแทงหลังหน่อย ขอโทษครับพี่ ขอแทงหลังหน่อย ปล่อยซะเอออุ้ยหลาด ได้ลอชมานะฮะ อ้าวฟันวืดก็ทีของกูเนี่ยฮะอย่างเงี้ย แทง เอ้ยไม่ตายโอเค อัลเบิร์ต เออ โอเค ไปอย่างระมัดระวังนะฮะ อันแน่ลุกมาทำไมมึงลุกมาทำไม <laughs> อย่าลุก โอ้โหทำอะไรช้างเยอะมากเลยอะดีไม่ดีนี่ดาบ บวกบวกแปดได้เลยนะนี่เออดาบผมบวกเจ็ดแล้วฮะจังหวะเนี้ยพอดีไปซื้อดาบลอทริกกับพี่เกลัตมาก็นั่นแหละใช้ดีเลยฮะเฮ้ยตรงนั้นก็มีของว่ะ ผมอยากไอ้นี่มากเลยอะ อยากกลับไปอัพดาบก่อนอะได้ไหมฮะ คัดก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคฮะกลับมาแล้วฮะดาบผมบวกแปดแล้ว <laughs> ดาบกูบวกแปดแล้วเว้ยตรงนี้มีอะไรไหมอะ กูขึ้นไปกูจะไม่โดนตีหรือเปล่า อันแน่สวัสดีครับพี่ ชาย พี่เออ พี่ชายนั่งเหม่อ อืม นั่งเหม่อพี่ชายพี่ชาย อืมเออเออ เกตแลนด์ อุ้ยได้โล่ใหญ่แล้วทริกมาด้วยฮะท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมกดเร็วไปเออมันไม่มีอะไรจริงๆว่ะ เฮ้ยหล่น โอเคไม่เสียเลือด เนว่าเสียเลือดเออไปบ่ได้โอเค ไปทางนี้แหละ อันนี้ครับมันจะมีมังกรฮะมันจะพ่นไฟใส่เราเพราะฉะนั้น วิ่งไหม แล้วเราลงทางนี้ฮะชึบ แวบไปแล้วเด้อ ไอตัวนั้นมันจะแปลงร่างได้นะครับ แปลงร่างแบบ ไอตัวอบีดอะ เราเคยสู้ด้วยครับตรงนี้ก็ ตรงนี้เออ นี่ไงแปลงร่างละไปดีกว่า เมื่อกี้กำลังหามุมยิงเลยแม่ง อืม ก็ยิงไปครับ ผมว่าไม่ต้องใช้ไอ้นี่หรอกมั้ง อันนี้มันตีถึงนะฮะระวัง ตายไหม โอเค อ่ากดผิดโอเค มันตีถึงนะตรงเมื่อกี้เอ่อเมื่อกี้ใครเอ้ย นั่น กำลังมองหาเอ้ย เฮ้ยใครเนี่ย หลบเอ้ย เอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นจัดการดีตัวนี้ก่อน ไอ้นี่มันตีช้านะครับ โอ้ย โอ้ย ตีหนัก ตีหนัก อันนี้ผมกดใช้ยาไม่ได้ปะ นี่แน่ ตาย เฮ้ย ของ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหล่น <laughs> อย่าเพิ่งหล่น มึงยิงกูใช่ไหมฮะอ้าว กูตีไม่โดนด้วย สภาพ อืม มีอะไรไหม ไม่มี โอเค ไอ้ตรงนั้นอย่าเพิ่งไปนะครับ เดี๋ยวมันมีอีกทางนึง มันมีทางไปนั่นแหละ ตรงนี้ เอ่อ ตรงนี้ครับ มันจะมีพวก Outrider อะไอตัวดาบน้ำแข็งอะเออ เดี๋ยวผมเปลี่ยนของก่อน อาจจะต้องใช้ <laughs> อาจจะต้องใช้หมด เออ แล้วก็ กัน น้ำแข็งไม่ คือ เออเดี๋ยวนะ หกสิบแปด อันนี้ นี้ ก็ นี้ โอเค มา หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เอื้อ <laughs> กูตาย โอเค ไม่รอด <laughs> แม่งเอ้ย อ่าเลเดินไม่ กูว่ากูใช้แบบ ดาบโล่ แบบเดิมแหละดีไรเหี้ยไม่ไม่ต้องไปแบบไอ้นี่หรอกจริงอ่ะระดับกูอยู่ไหนเนี่ย วิ่งไม่แล้วกันนะท่านผู้ชมไม่เป็นไร อย่ายิงกูเอ้ยนั่นเนี่ยกูว่าแล้ว เอ้ยของ drop ของมัน drop ขอเก็บเออ <laughs> มัวแต่เก็บของไอ้เหี้ยได้เนาะ มึงคิดว่ามึงเก๋าเหรอฮะตายไปซะแล้วโซนี่ โอ้ drop ข้างล่างเหรอ เฮ้ยมัน drop ข้างล่างจริง โอ้ยฟอส โอ้ โอ้ นี่แน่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  <laughs> เออเอาได้อะไรเมื่อกี้กูยังไม่ทันมอง <laughs> เฉย ใช่ไหม มันมีหีบนะมันมีของนั่นแหละ นี่เนี่ย มีอยู่ประมาณสองสามหีบ เปล่าวะ ยังไม่มีแค่นี้วะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็อยู่ใกล้กันเนี่ยว่ะ ทำไมกู มองไม่เห็น แม่งมืดเฮ้ยมีแค่นี้แหละท่านผู้ชม ชวบ ตรงนี้ก็ เก็บรอเจมไอตรงนี้มันจะเป็นในตรงที่ไอตัวธนูมันยิงเรานะครับ อันนี้วิ่งไปเลยฮะไม่ต้องเก็บของนะ วิ่งไปเลยวิ่งเข้าประตูนู่นไปเลยฮะท่านผู้ชมฮะเฮ้ย เอา ปกติมันต้องพ่นไฟนะครับ เออ ต้องปาโดนถังระเบิดเมื่อกี้ใช่ นี่ สนุกมากไหมพี่ชาย ฮะ เนี่ยเอ้ยข้างบนก็มา นี่ ดื่มเฮ้ย มันมืดกูมองไม่เห็นเลยนะ มันมีของฮะเราก็เก็บหน่อย Black Fire Bomb มาเอาไปปาใส่ไอ้ มังกรครับมังกรมันจะมีไอตัวแบบเมือกดำอยู่นะก็ นั่นแหละมันแพ้ไฟแล้วก็ แล้วก็จัดให้ ชึบโอเค ทางนี้ โอเค นี่ครับเอ้ย อันแน่ นึกว่าจะโดนซะแล้วกู เนี่ยที่ผมบอกไป เอา ไม่มาพี่ มันไม่ออกมาเอ๊ะมันจะออกไม่ออกนะ มันจะออกไม่ออก เฮ้ย นั่นไงนั่นมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว <laughs> มั่งทำไมวะ ทำไมวะ กูยัดระเบิดไฟเออ ติดเดนะฮะอันนี้ อันนี้ติดเดนะฮะอันนี้เราถอยเราถอยก่อนนี่แน่ อันนี้เราก็ยิงไปฮะยิงไปฮะ ยิงไป ตายไหมยัง อีกฮิตหนึ่ง เอ้ย กูเกือบตายด้วยคำสาปแล้วมั้งล่ะที่ ได้ไททนายชังครับแล้วก็หลาดไททนายโอเค อันนี้ครับมังกรก็ตายไปหนึ่งตัวดีฮะท่านผู้ชมบอกเลยทีนี้ขึ้นไปข้างบนนะไอ้ไอ้ทางเมื่อกี้อ่ะเออยังไม่ต้องไปแล้วกันอืมตรงนี้มี ของ ไม่ต้องอย่าร้องไม่เอาเด้อ เอ้ย เอ้ย เอ้ยนี่กูยกโล่มากันทำไมมีดยังปัก <laughs> ปักคอหอยกูเลยเนี่ย เอ้ยกดผิด ไม่ใช่กดผิดเลือกของผิดเมื่อกี้ผมว่าผมเอาทอสกูอยู่ไหนเนี่ย ทอเชื่อเออมองเห็นขึ้นหน่อยอันนี้มันเป็น mimic นะครับเดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์พวก hollow พวกนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสู้แล้วมันจะแบบเดี๋ยวถ้ามันมาเกะกะนี่ก็แบบ ไอ้นี่ หัวร้อนเลยบอกเลย อันนี้มันจะเป็นแบบคลานนะฮะ อันนี้เราก็ พยายามเรียบลำตัวมัน โอเคนี่ Titanite Scale โอเค Mimic เสร็จไปหนึ่ง ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ผมพยายามแบบไอ้นี่เฉยๆนะเนี่ย เช็คหัวมุมอะไรเงี้ย ตรงนี้ครับเป็นประตู ประตูตรงเนี้ย จะได้เข้าง่ายขึ้นนะครับ โอเคแค่นี้ละ อันนี้พวกตาแดง จะมีตัวฮิวอยู่นู่นนั่นน่ะ ซึ่งมัน น่ารำคาญนะครับเราก็ ยังไม่สู้แล้วกัน <laughs> เราเรากลัวทางนี้เอ่อย้อนกลับไปแล้วก็ไปตรงมังกรอ่ะมันมีทางไปต่อนะครับจริงๆก็จะลงทางนั้นเลยก็ได้แหละแต่แบบ <laughs> ทางออกมันก็มีมังกร อีกทางก็มีอัศวินแม่ง ชึบ ตรงนั้นเป็นคริสตัลลิส อันนี้ก็จะเป็นตรงมังกรนะฮะ ได้วะได้เฉยเลย วิงกลิ้งครับอันนั้นก็ตรงประตูที่เราเปิดไปตั้งแต่แรกครับ Defy Gem นะฮะ Ember ก็ Lightning Urn ตรงนี้เหรอ Ember ครับ นู่นอัศวิน ล่อพี่แกมา มาสู้ตรงนี้ดีกว่า ยังไม่ฮิว จัดการมันก่อนฮะ เลือดเต็ม โอเค เอ้ย แทงเอ้ยแทงหลังไม่โดน อ้าวบัฟงี้ผมชอบเลย <laughs> มึงบัฟเหรอบัฟทำไมอุ้ย เอ่อมันใช่อันเดียวกันไหมเนี่ยมันก็อันเดียวกันวะ นี่กูมีอยู่สามอันแล้วเฮ้ แม่งตรงนั้นก็เป็นตัวหอกนะฮะ อ้าวแทงวืด อือ อ้าวแทงวืดเออ แทงวืดเนี่ย อุ้ย มันหลาดไททานไนชาดเต็มไปหมดเลยดักเลยอย่างนี้ ไปฝั่งนู้นมีอะไรไหมเอ่ย มีของ Ember ครับ ได้ Ember มาเยอะ อยู่นะฮะ Ember นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงนะครับไอ้ตรงนั้นก็ที่เราบอกว่าลงมาได้เลยนะแต่ก็จะโดนอัศวินลุมสกรรม แค่นั้นเอง ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรปะ ทางไปก็อยู่ด้านขวา อุ้ย <laughs> แน่ประตูหมอกหันสายเฮีย เอ้ย อันนี้เป็น อุ้ยลิฟต์ ลงได้ด้วย เอาเว้ยเอาเว้ย ผมดูของก่อนผมมีอะไรใช้ไหมวะอันนั้นน่าจะเป็นบอสนะครับท่านผู้ชม อ่าโอเค ไอตรงที่เรามาตอนแรกเลยนี่ว่ะตรงที่เราจบคลิปนี่ว่ะไอ้เหี้ย ล่อตาล่อใจไหมไม่เอาเดี๋ยว อย่าพึ่งนะครับ เอ้ยผมไปอีกทางหนึ่งก่อน อีกทางหนึ่งมันมีไอ้นี่อยู่นี่ ของครับเออทำ quest ซีรีส์มันจะได้แหวนแมวมาด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ถ้าตกไม่ได้สูงมากนะครับมันจะมันจะไม่ ไม่โดน damage มันก็โดนแหละแต่มันโดนนิดนึง โอเค Rusted Coin ไม่ใช่ mimic โอเค แต่ในสเกล อันนี้ เอ่อ ใช้ไม่ได้โอเคฮะเฮ้ย มึงขึ้นมาให้กูกดกูก็กดไง ใช่ปะ ทางนี้มีอะไรไหมเอ่ย โอเคมี Red Tear Sling เพิ่มอะไรวะ Boost Attack when เอช พี is low โอเค อันนี้ใส่แหวนแมวฮะท่านผู้ชม แมวโอเค ชึบมาตรงนี้ฮะ ท่านผู้ชมเห็นไอ้ตรงขั้นตรงนี้ไหมเราเราพยายามลงไปตรงนี้นะ คืบ โอเคเนี่ย แล้วก็จะไม่เสียเลือด แล้วก็เอาแหวนแมวออกแค่นี้แหละ ชึบ อ่ะมันโขยตรง อัศวินอันนี้ชามนะครับ นี่เนี่ย นี่แน่ นี่แน่ stamina กูฟื้นช้าแป๊บหนึ่ง เออ headshot ก็พลัง attack เออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มึงเออแทงหลัง ตายไปซะ เย่ นายช็อต แล้วทริคเฮม อันนี้มันก็ลงมาโผล่ไอ้ตรงมังกรนะครับ คือทางนี้ไป เนี่ยมังกรตรงเนี้ย อันนี้เราเคลียร์ไปแล้วเนาะ ขึ้นไปเลยผมเหลือขวดเลือดสอง เลือดเหลือครึ่งหนึ่งมานามานาหนึ่งขวด ได้แหละ มั้ง แล้วเปิด shortcut ไว้แล้วนี่ใช่ไหม อันนี้เราก็ขึ้นไป ผมสลับเอาลูกธนู นี้มาเดี๋ยวโอเคตรงนู้นมี ตรงนี้มีของฮะ ไอตรงนู้นมันมีเอ้ยใช่ ไอ ตัวธนู เออ โดน เอาเฮ้ยพี่ โดนแขนเฉยเลย โอเคตรงนี้มันจะมีตัวใหญ่ครับตัวถือขวานนั่นแหละ ขวานขวานพิยักษ์ โอเคไออย่างเงี้ยเรากระโดดนะฮะ ไอข้างล่างมึงไม่กระโดดนะฮะ มึง อ้าวฟันวืดเหรอนี่คือ ตุย Standard Bow ฮะแล้วก็ทางนี้ มีทางลง ทางนั้นไม่แน่ใจว่ามีอะไรไหม ลองไปดูครับ โดยเฉพาะตรงนี้โอเคไม่มีอะไร กูใส่โคไปเองนี่มา ลงบันไดกันด้วยฮะท่านผู้ชม ระวังตกนะฮะ ชึบโอเค ไนลิง ครับแล้วก็ไอ้ตรงนั้นพี่อัศวิน ดาบใหญ่ สู้กับพี่อีกแล้ว นะครับ นี่ครับ อ้าว แทงฮะเออ พี่ลุกมาผมแทงผมเอ้ย อ้าว ฟันวืดเหรอนี่ ได้อะไรไหมรหัสไททานไนโอเคฮะ สดชื่น นี่ก็จะเป็นโคเวอร์แนนนะครับ อ่าอัลต้าอัลต้าซันไลท์ โอเค อันนี้ก็หีบ Titanite Scale ผมมี Titanite Chunk กี่อันแล้วอะห้าอันโอเคฮะท่านผู้ชม อันนี้ กลับมาแล้ว นะฮะแล้วก็ตรงนี้ มังกรมังกรของเรานอนอยู่นะครับก็ แน่นอนฮะว่า <laughs> ตรงนี้เลย แล้วก็ยิงเลย เฮ้ อันนี้ใส่แหวนแมวนะครับ เราก็จะ แหวนแมวกูอยู่ไหนเนี่ยแหวนแมวอะอยู่นี่โห แหวนมาเยอะไททานไนช้างสอง โอเค กิ่งช้าเลย เรา นี้ลาดไททานไนฮะแล้วก็ โซ ยังไม่ต้องลงครับเรามาข้างในข้างเนี้ย ชึบ โอเค ชึบ เอ้ย สไลด์สเตรซอสนะก็ข้างบนมี บิลเลดิไวโทม นะครับอันนี้น่าจะเป็น สมุดอันสุดท้ายแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่ง bonfire ก่อนนะแล้วก็มาสู้บอสกัน โอเค ตัดเลยน่าจะยาววิ่ง โอเคฮะ <laughs> กว่าจะมาถึงแม่งเลย เอ่อบีบ Ember ก่อนนะ มีตายไปรอบหนึ่งใช่ไหม ตอนนี้ครับมันจะมีทรายอีกอนนะครับอันนี้ผม summon เลยแล้วกัน แล้วก็ ของซีรีส์นี่ผมไม่ได้นะเพราะว่า เอ่อเพราะผมไม่ได้ทำ quest นางแบบว่าไอ้นี่มา แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเออมันเลยไม่โผล่นะครับ อันนี้ลองลองสู้แบบมี เอ็น พี ซี นะครับ พอดีว่า ผมเองก็อยากลองแบบไม่มี เอ็น พี ซี เหมือนกัน <laughs> น่าจะยอมตาย นะฮะ โอเค อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ <laughs> มันง้างมันง้าง อุ้ย โคตรเท่ โอ้ย เอาจ้า <laughs> ใจเย็นนะพี่เฮ้ยพี่โอ้ยไม่โดนได้ไงอ่ะพี่ผมก็อยู่ตรงเนี้ยพี่ <laughs> พี่แม่งตีไม่โดน กูวิ่งก่อน ไอตัวนั้นมันปล่อยไอ ดาร์กมานะครับ อุ้ย เดี๋ยวดิ เออ ตีไป เอ้ย เอ้ามันเสียบไม่ได้เหรอ เออจ้า <laughs> พี่เผลอพี่เขาตียังวะ เออเอาแม่งโอ้จ้า โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้โห อะไรครับนั่น เฮ้ย มาดิ เอ้ยนี่ เอ้ยเออมุมกล้องมึงก็เยอะเอออย่าหมุนอย่าหมุนเออตายซะ <laughs> มีพี่อีกอนมาช่วยครับโอเค Dragon Slayer Armor ครับในที่สุดก็พ่ายแพ้ต่อเราเป็น Undead นะครับใส่ลุม <laughs> คือ นั่ง bonfire ก่อน ตรงนี้มันจะมีอ่า bonfire อีกอันหนึ่งนะ อยู่ข้างบนนะไหม ตรงนี้มีอะไรไหม ถ้าไม่มีก็จะได้ปิดคลิปเลย มีบันได <laughs> บันไดเฮ้ยมีของแต่นายนายชังฮะเฮ้ยดาบผมจะบวก เก้าด้วยนะนี่ เรามีของอัพอะเราก็แบบอันนี้แล้วอะ ล่ำซำ เอ๊ะไม่มีอะไรมั้ง นี่ฮะ bonfire bonfire <laughs> สองอันติด ไอ้นั่นก็ของฮะท่านผู้ชม โอเค โอเคฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนฮะบ๊ายบายสวัสดีครับ